สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ FC ค่ะวันนี้นะคะ พบกับวรดาผ้าคามนะคะ วรดาผ้าคาม ก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมเหมือนทุกวันนะคะ วันนี้วรดาผ้าคามก็จะมารีวิวสินค้าในร้านนี้สวยๆงามๆให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ วันนี้วรดาก็มีสินค้าจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บผสมผสานกันมาหลายแบบให้ FC ทุกคนนะคะ วันนี้วรดาก็ จะมาแบ่งปันสินค้าดีๆงามๆให้ FC นะคะ สินค้าวรดาก็มาเรื่อยๆนะคะ ถึงจะไม่มากมายแต่ก็พอดีกับการขายนะคะ เพราะว่าสินค้าเราได้หมุนเวียนเป็นของใหม่มาเรื่อยๆนะคะ FC ค่ะวรดาขอขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามกดแชร์ หรือเข้ามาซื้อสินค้า ให้วรดาเป็นประเด็นหลักนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ถ้าวรดาพูดอะไรออกไปผิดพลาดอะไร หรือส่งไลน์ส่ง essence ช้าเกินไปก็ขอโทษด้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างบางครั้งก็เราคุยกันแล้ววรดาก็เข้าใจทุกอย่างนะคะ แต่บางทีวรดาก็อยากส่งให้ท่านดูเท่านั้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ใช่ว่าต้องเอาต้องจองต้องโอนนะคะวรดาก็เข้าใจในระบบการทำงานของแต่ละบุคคลนะคะ แต่เพียงแต่วรดาบางครั้งก็อยากเคลียร์นะคะ ในไลน์ว่าเป็นเท่านี้เป็นอย่างนี้ส่งให้ท่านรู้เท่านั้นเองเพราะว่าการลืมนะคะวรดาเป็นคนลืม ถ้าเราไม่เปิดในไลน์แล้วเราจะคิดอยู่ในสมองเราก็จะลืมนะคะ ในวันนี้วรดาในคลิปนี้วรดาก็จะมารีวิวให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ ผ้าคลุมไหล่ ในวันนี้วรดาก็จะยกผ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าคามนะคะ ผ้าคามย้อมเปลือกไม้ธรรมชาติเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ย้อมเปลือกไม้เคยมารอบหนึ่งแล้วนะคะ แต่วรดาก็ได้รีวิวไปแล้วก็หมดไปแล้ว สินค้าตัวไหนที่ยังไปได้ work อยู่ สินค้าวรดาก็สั่งมาเพิ่มเติม อันนี้ number 1นะคะวรดาจะรีวิวให้เลยนะคะพื้นใหญ่นะคะ550 บาทนะคะ เป็นเนื้อคามแท้เลยนะคะ หอมนะคะ ตัวนี้หอมหอมนะคะ ผ้านิ่มนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ผ้านิ่มนะคะ FC ค่ะ ผ้านิ่มพื้นใหญ่นะคะ550 บาทนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ FC ค่ะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ ตัดเสื้อคลุมได้1ตัวนะคะวรดาจะยกให้เลยนะคะ เป็น number 1นะคะ550 บาทนะคะ550 บาทเนื้อนิ่มนะคะ หอมคามนะคะ ทุกอย่างที่วรดายกขึ้นมามีพร้อมขายนะคะ มีพร้อมขายชัดเจน เมื่อท่านสนใจท่านอยากได้ท่านก็ add ไลน์วรดานะคะ มีเบอร์ลิงก์อยู่ด้านบนนะคะ มีเบอร์โทรให้ก็ add เข้ามาเลยนะคะ หรือแม่ๆท่านใดที่ add ไม่เป็น ก็ให้ลูกให้หลาน add ให้นะคะวรดาก็ จะรับเป็นเพื่อนนะคะ เพราะว่าวรดาก็จะมีเหตุผลอยู่คือทำไมไม่ add ลูกค้า เพราะว่าวรดา add ไม่ได้นะคะ เพราะว่า วรดา add เยอะนะคะ บางทีก็โดนบล็อกนะคะ แต่บางวันก็ add ได้วรดาก็ add ค่ะ อันนี้ number 1นะคะ550 บาทนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เนื้อครามสวยนะคะ หอมคามนะคะ FC ค่ะคามแท้ของสกลนครนะคะคามนิ่มเลยนะคะ FC ค่ะ อันนี้ย้อมเปลือกไม้ธรรมชาตินะคะ FC ค่ะ ย้อมเปลือกไม้ธรรมชาตินะคะ และต่อมาเป็นผืนที่2นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ เนื้อแน่นมากเลยนะคะ number 2นะคะอันนั้น number 2นะคะ FC ค่ะ ย้อมเปลือกไม้ธรรมชาตินะคะ ตัวนี้นะคะ ย้อมเปลือกไม้ผสมกับคามนะคะ คามแท้ของสกลนครนะคะ สีสไลด์ทีโทนไปตัดเสื้อคลุมสวยสวยหรือตัดชุดแสกก็ได้นะคะ ถ้าตัดชุดแสกแล้วก็ตัดทางนี้ลงมาแบบนี้นะคะ สวยนะคะ สวยงามนะคะ FC ค่ะแม่ๆเอาไปตัดใส่สบายสบายนะคะผืนละ550 บาท รับประกันเนื้อนิ่มนะคะ นิ่มนะคะ สวยงามเนื้อนิ่มดูสิคะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เนื้อนิ่มนะคะ สวยค่ะ สวยแล้วก็ยาวมากนะคะ สวยงามมากนะคะ FC ค่ะ สวยงามมากนะคะ สินค้าของวรดามีพร้อมขายพร้อมส่งนะคะ ที่ห้อยๆอยู่แถวนี้คือว่างหมดนะคะ อันไหนที่ไม่ใช่ของอันไหนที่ของ FC ที่จองแล้วหรือซื้อแล้ววรดาจะปลดลงมานะคะ ที่ท่านเห็นข้างหลังวรดาทั้งหมดเนี่ย ท่านต้องการท่าน แคปหน้าจอแล้วก็วงกลมมาให้เลยนะคะ ว่างทุกผืนนะคะ ถ้าของ FC วรดาจะคัดออกไปนะคะ ไม่ให้มาผ่านด้านนี้นะคะ เพื่อเป็นความ ไม่เข้าใจผิดนะคะ และวันนี้ตัวนี้ก็เป็น number 2นะคะ FC ค่ะ สวยงามนะคะ550 บาทนะคะ FC ค่ะ number 2ท่านสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ number 2นะคะผ้านิ่มนะคะผ้าคามแท้ของจังหวัดสกลนครเลยนะคะ FC ค่ะ สวยจริงๆนะคะ คามของเราเป็นคามดีนะคะ ของดีเมืองสกลนครนะคะ เนื้อคามงามนะคะ FC ค่ะ ดูดีๆนะคะ นิ่มมากเลยนะคะ นิ่มนะคะ นิ่มนวลนะคะ แล้วก็มาอีกผืนนี้นะคะ สีม่วงนะคะ สีม่วงก็สวยงามนะคะ เคยมารอบก่อนแต่หมดไปแล้ววรดาก็สั่งมาเพิ่มเติมได้นะคะ550 บาทเหมือนกันนะคะ FC ค่ะ เนื้อนิ่มนะคะ เนื้อนิ่มทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ FC ค่ะ ดูดีๆนะคะ ดูวรดาจะยกเต็มมือเลยนะคะ ใหญ่ยาวสุดนะคะ ดูสุดมือวรดานะคะ ขายในราคาพิเศษ 550 บาทเท่านั้นนะคะ วรดายกพิเศษให้เลยนะคะ 550 บาท อันนี้ number 3นะคะ FC ค่ะ วรดาจะยกให้เลยนะคะ number 3นะคะ FC ค่ะ number 3นะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวสวยจริง ๆนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวสวยงามมากนะคะ FC ค่ะ สวยจริง ๆนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สินค้าของเรามีพร้อมขายทุกผืนนะคะ ที่ยกขึ้นมานะคะ number 3นะคะ FC ค่ะ พร้อมขายนะคะ ทุกผืนไม่ใช่ว่ายกขึ้นมาแล้วไม่มีนะใช่นะคะ มีทุกผืนนะคะ พร้อมขายทุกผืนนะคะ สินค้าที่วรดายกขึ้นมีพร้อมขายทุกผืนนะคะ FC ค่ะ สวยค่ะ ย้อมเปลือกไม้ธรรมชาติเลยนะคะ FC ค่ะ ย้อมเปลือกไม้นะคะ ย้อมเปลือกไม้นะคะ ย้อมเปลือกไม้ธรรมชาติสวยนะคะ FC ค่ะ สวยจริงๆค่ะ 550 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาก็เหมือนกันนะคะ เป็นสีครามย้อมเปลือกไม้ อันนี้ออกโทนสีส้มนะคะ FC ค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ โทนสีส้มนะคะ 550 บาทนะคะ เพิ่งมาเหมือนกันนะคะ รอบที่แล้วก็เคยมา2ผืนนะคะ แต่หมดไปแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอีกนะคะ เพราะสินค้าวรดา ถ้าผืนไหนขายได้วรดาก็ยังสั่งมาอีกอยู่นะคะ FC ค่ะ สวยงามนะคะ 550 บาทนะคะ อันนี้วรดาจะยกเป็น number 4เลยนะคะ number 4นะคะ FC ค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามนะคะ เนื้อนิ่มนะคะ FC ค่ะ เนื้อนิ่มนะคะ สินค้าของเราไม่มีตำหนินะคะ สินค้าของเรามีพร้อมขายนะคะ FC ค่ะ ท่านสนใจผืนไหนแคปหน้าจอหรือโทรบอกวรดาผ้าครามได้นะคะ แล้วก็วรดาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ค่าส่งนะคะ รอบละ50 บาทนะคะ ถ้าท่านเอาเป็นรอบก็หมายถึงว่าท่านเอาหลายๆผืนนะคะ หลายๆผืนวรดาคิดแค่รอบ50 บาทนะคะ แต่วรดายังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ FC แม่ๆ ท่านใดที่ต้องการสินค้าเพียงผืนเดียว วรดาลดหลั่นโปรโมชั่นให้เพียงบวกค่าจัดส่ง 30 บาทนะคะ ไม่ใช่ว่าท่านสั่งอีกผืนหลังก็บวกอีก 30 บาทไม่ใช่นะคะ คือผืนแรกเท่านั้นนะคะ 30 บาทนะคะ 30 บาท ต่อไปวรดาก็จะถ้าเป็นผืนที่2ก็คือจะบวกเพิ่มแค่ 20 บาท ถือว่าจัดส่งเป็นรอบนะคะ จัดส่งเป็นรอบนะคะ แต่ถ้าท่านผืนเดียววรดาก็ลดหลั่นให้แม่แม่ FC นะคะ เพียง 30 บาทเท่านั้นนะคะ FC ค่ะ เพียง 30 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้วรดาก็ได้มาแบ่งปันสินค้าดีๆงามๆให้แม่ๆอีกแล้วนะคะ สวยงามแม่ๆท่านใดสนใจตัวไหนแคปหน้าจอเข้ามาได้เลยนะคะ สวยงามทุกผืนนะคะ แม่จ๋าสินค้าของเรามีพร้อมขายนะคะ สวยงามเนื้อนิ่ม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 นะคะ นิ่มมากหอมคามนะคะ เปิดโทรศัพท์ดูหน่อย FC ทักอะไรมา ตัวนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ สีม่วงนะคะ อันนี้เป็นสีม่วงเข้มนะคะ ตัวจริงสวยสวยนะคะ อันนี้สวยงามมากนะคะ 550 บาทเหมือนกันนะคะ 550 บาทเหมือนกันนะคะ FC ค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ อันนี้วรดาจะยกเป็น number 5นะคะ คะ number 5ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ FC ค่ะ สวยจริงๆนะคะ สวยงามมากนะคะ number 5นะคะ FC ค่ะวรดาจะยกขึ้นมาให้เลยนะคะ number 5นะคะ550 บาทนะคะ สวยงามนะคะ เนื้อดีเนื้องามนะคะ เป็นผ้านิ่มนะคะ ผ้านิ่มเป็นเนื้อคามเลยนะคะ FC ค่ะ เนื้อคามเลยนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆ550 บาทนะคะ สินค้ารุ่นนี้บางที่บางกลุ่มขายนะคะวรดาไม่เอ่ยนาม ขายผืนละ800 บาทนะคะ ค่าส่งจัดส่งรอบละ50 บาทนะคะ ไม่ใช่ผืนนะคะ แต่อันนี้วรดาสมมุติท่านเอาผืนเดียวก็ บวกเพิ่มค่าจัดส่ง30 บาทนะคะ ที่อื่นจะยกกันอยู่800นะคะ แต่วรดาลดหลั่นให้ FC นะคะ วรดาขายพออยู่ได้นะคะ พออยู่ได้นะคะ ซื้อมาขายไปนะคะ วรดาจะไม่คิดอะไรมากมายนะคะ ขอให้แต่พ่อแม่พี่น้อง FC มีความสุขที่ได้สินค้าของวรดาไปงามๆนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เข้ามาดูมาชม ถ้าอยากได้ก็โทรหาวรดาผ้าคาม หรือท่าน add ไลน์ก็ให้ลูกหลาน add ให้นะคะ แล้วก็ลายสก๊อตนี้รอบที่แล้วหมดทุกผืนนะคะวรดาเพิ่งได้มาใหม่รอบนี้4ผืนนะคะ แต่ขายหน้าร้านไปแล้วเหลืออยู่2ผืนนะคะ สวยค่ะ อันนี้เป็นคามแท้ของสกลนครเรานะคะ550 บาทเหมือนกันนะคะ เหลือเพียง2ผืนนะคะ ลายสก๊อตเหลือ2ผืนนะคะ FC ค่ะ มาทั้งหมด4ผืนนะคะ แต่วรดาขายหน้าร้านไปแล้วนะคะ อันนี้ number 6นะคะ มี2ผืนนะคะ FC ค่ะ มี2ผืนลายสก๊อตนะคะ550 บาทนะคะ FC ค่ะ พิเศษลดหลั่นกันไปเลยนะคะ พิเศษลดหลั่นกันไปเลยนะคะ number 6นะคะ FC ค่ะ สวยงามนะคะ FC ค่ะ สวยจริงๆนะคะ ลายสก๊อตมีอยู่2ผืนนะคะ FC ค่ะ สวยขอบก็สวยลายก็สวยเนื้อก็สวยเนื้อแน่นนะคะ เนื้อแน่นเนื้อนิ่มนะคะ เนี่ยนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ FC ค่ะ หอมค่ะ หอมคามธรรมชาติของสกลนครนะคะ ถ้าเราซื้อสินค้าของบ้าน เราแล้วก็ได้ช่วยเหลือกลุ่มบ้านเราซื้อของคนไทยแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนไทยนะคะ ซื้อไปเมืองนอกเมืองนาต่างชาติเราก็ยิ่งมี การค้าเพิ่มพูนขึ้นนะคะ FC ค่ะ อันนี้มีอยู่2ผืนนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้1ผืนนะคะ และต่อมามีลายสก๊อตนะคะ โอ้ไม่ใช่ลายสายฝน ลายสายฝนย้อมเปลือกไม้สไลด์ริมนะคะ ตัวนี้ปกติที่อื่นยกกันอยู่800นะคะ แต่วรดายกเพียง550 บาทนะคะ มีผืนเดียวนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดมีผืนเดียวนะคะ number 7 7 11 นะคะ number 7 7 11 นะคะ มีอยู่ผืนเดียวนะคะ number 7 7 11 นะคะ550 บาทเท่านั้นนะคะ FC ค่ะ พิเศษลดหลั่นกันไปเลยจ้า มีผืนเดียวนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ บางที่บางครั้งสินค้าไม่ใช่ว่าจะมีตลอดนะคะ FC ค่ะ บางเที่ยวก็ทอไม่ทันนะคะ บางทีก็ทอไม่ทันนะคะ FC ค่ะวรดายกเพียง 550 บาท ลายนี้ผืนนี้เท่านั้นนะคะ ที่มีขายนอกนั้นไม่มีหมดไปแล้วนะคะ 550 บาทนะคะ FC ค่ะ 550 บาทนะคะ ผ่านไปนะคะ FC ค่ะ ต่อมาก็เป็นสายฝนนะคะ สายฝนนะคะ สายฝนตัวนี้สวยงามนะคะ ตัวนี้เรียกสีระดับกลางนะคะ FC ค่ะ สีระดับกลางนะคะ ไม่เข้มมากนะคะ 550 บาทเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่สีเข้มมากนะคะ สีพอดีพอดีตัดเสื้อคลุมก็สวย ตัดชุดแสกก็งามนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ วรดาขายเหมือนเดิมนะคะ 550 บาทนะคะ วรดาจะยังไม่ขาย 800 นะคะ ขายเพียง 550 บาท number 8 นะคะ number 8 นะคะ 550 บาทนะคะ FC ค่ะ 550 บาทเท่านั้นนะคะ แคปหน้าจอได้นะคะแม่จ๋า ถ้าท่านแคปหน้าจอไม่เป็นท่านก็ add ไลน์เข้ามานะคะ ให้ลูกหลานท่าน add ให้นะคะ สวยนะคะ อันนี้เป็น number 8 นะคะ number 8 วรดาก็จะเขียนไว้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่หลงกันนะคะ เพราะว่าบางสีบางผืนเฉียดกันแค่นิดเดียวนะคะวรดาก็จะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ในผืนที่นำเสนอนะคะวรดาขายของเน้นตรงหน้าปกนะคะ เน้นตรงหน้าปกนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียความรู้สึก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียใจนะคะ FC ค่ะ เราพิเศษให้เลยนะคะ ว่าไงนะคะ สีเข้มมากเลยจ้ะ เรียกรอแป๊บนึง ผืนสุดท้ายนะคะ number 9นะคะ มีผืนเดียวเหมือนกันนะคะ ผืนเดียวขายเพียง 550 บาทนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ผืนเดียวเท่านี้ โอเคนะคะ
อันนี้คือกันของซอง
number 9 อันนี้เป็นสีเข้มเลยนะคะ 550 บาทเหมือนกันนะคะ 550 บาทนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอได้นะคะ
เธอไปหาเบอร์40 มาดู
โอเคนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ ท่านสนใจผืนไหนแคปหน้าจอเข้ามาเลยค่ะ ขายในราคารัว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 กันเลยนะคะ
รัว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 
550 บาทนะคะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้เราก็เป็นผ้าคลุมไหล่ สไลด์เปียกไม้บวกผสมกับสายฝนนะคะ ท่านใดสนใจพ่อแม่ท่านใดสนใจก็แคปหน้าจอนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณ FC ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ อย่าลืมฟังโฆษณาด้วยดูโฆษณาให้หน่อยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ